สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Tanagon ชูบางบ่อ ชื่อเล่นชื่อ Aom อยู่ชั้นม.1/1 อยู่โรงเรียนวัดสนมกลาง วันนี้จะมาทำการถนอมอาหาร สิ่งที่จะทำในวันนี้ก็คือมะยมดอง อุปกรณ์มีดังนี้ครับ 1. นำมะยมที่ล้างแล้วเตรียมไว้ 2. เกลือ 3 ช้อนโต๊ะ 3. น้ำ 1 ลิตร 4. กระปุกสำหรับไว้ใส่มะยม นำน้ำขึ้นเตา จากนั้นให้เติมเกลือ พอน้ำเดือดให้ปิดเตา จากนั้นเอามะยมใส่โถ น้ำเย็นแล้วให้เอาน้ำเทใส่ในโถให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แล้วก็ไปวางในอุณหภูมิห้อง หลังจากนั้นพักไว้ 1-2 คืนถึงจะรับประทานได้